มาแล้วค่ะ เหมือนช่วงตีสองที่จะเรียกแบบว่าตีสอง
เป็นยามเคาะเอาไว้ว่าเนี่ยตี 3แล้ว
มาอยู่ช่วงที่ 3 ของเราแล้วค่ะนะคะ
จ้า
อยู่กับ E-news by daradaily ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้มีข่าวอะไรมาเมาส์อีก
ก่อนที่จะไป inter news นะคะขอเมาส์ข่าวของบ้านเราก่อนนะคะไม่มาไม่ได้
ครับ ได้เลยได้เลย
เพราะว่าเป็นข่าวของหนุ่มๆที่สาวๆเห็นแล้วต้อง
หมายถึงว่าเป็นหนุ่ม
ข่าวของหนุ่มที่สาวเห็นแล้วต้องกรี๊ดเพราะว่าหนุ่มคนนี้นะคะเพราะเขาห่างหายไปนานมากเขาเคยโด่งดังในวัยเด็กพอเขากลับมาคราวนี้เห็นแล้วแบบโอ๊ย
อ่า ครับ อ่า
ยาหอมยาลมยาหอมมายาลมยาหอมต้องมานะคือหนุ่มฮาเวิร์ดหวัง
ครับ อ๋อคิดว่าเป็นหนุ่มคู่กรณีซะอีก หนุ่มปอยหนุ่มปอย
<laughs> คือมันฮะ อะไรว้ายไม่ใช่ก็อะไรเขาเป็นคู่กรณีกันก็คือล่าสุดหนุ่มฮาเวิร์ดหวังเนี่ยได้เป็นพระเอกเต็มตัวในภาพยนตร์เรื่องบางคนแคร์แคร์บางคน
อ่า ครับ
พอเป็นพระเอกปุ๊บหลายๆคนก็จับตามองเลยเพราะมันฮอตมาก แล้วก็ล่าสุดเหมือนมีข่าวว่าหนุ่มฮาเวิร์ดเนี่ยนะคะไปขายขนมจีบซาลาเปาให้กับสาวประเภทสองอย่างสาวปอยตีชดา
อ่า ไม่ยอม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 ไม่ใช่ไม่ยอมที่เขาไปจีบเพราะว่าห่วงฮาร์วาร์ดนะ
อารมณ์เสีย ไม่ยอม ฮะ
ห่วงน้องปอยห่วงน้องปอย
ไม่ใช่นี่พอเราเจอตัวฮาร์วาร์ดปุ๊บเราก็เลยต้องคว้าตัวมา ถามว่ามันเป็นยังไงคะเรื่องสาวปอยตีชดาเนี่ยจริงหรือเปล่า
ข้ามศพพี่ไปก่อน
หวังจีบน้องปอยตีชดา
ครับผม
จริงหรือเปล่าครับ
ก็ตกใจเหมือนกันตอนที่เห็นนะครับผมว่าข่าวไปโผล่มาจากที่ไหนนะครับ
แต่รู้จักกันใช่ไหมคะ
พอรู้จักกันนิดนึงไม่ได้รู้จักกันแบบส่วนตัวครับผมไปงานเจออะไรเนี่ยครับก็ วันที่ไปถ่ายดาราวิลล่าก็ เห็นเขาพาแฟนเขามาด้วยอะไรเนี่ยครับผมหลังจากถ่ายเสร็จก็ต่างคนต่างแยกกันนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรกุ๊กกิ๊กอะไรมากเท่าไหร่
กลัวไหมคะว่าเขาจะมีปัญหากับแฟนเขาอะไรเงี้ย ทางปอยอะ
ไม่กลัวครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะครับผมก็คงต้องเข้าใจว่ามันเป็นข่าวหรือว่ากระแสที่เข้าใจกันผิดนะฮะ
กลัวคนจะมองเราไหมว่าเหมือนเราไปเกาะกระแสเขา
เหมือนกับว่าสร้างกระแสอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองมีข่าวอะไร
เอ่ ไม่กลัวครับผมเพราะว่า ผมไม่ได้มีความคิดแบบนั้นอยู่แล้วครับผมที่จะไปสร้างกระแสหรือว่า ไปเกาะเขาเรื่องที่ไปจีบเขาแล้วก็มาเป็นกระแสของตัวเองนะครับผมก็ไม่ได้กลัวอะไรมากครับครับผม
ค่ะงั้นต้องถามนิดนึงค่ะว่าพอมีข่าวอย่างนี้ สาวตัวจริงของเราจะเข้าใจผิดไหมคะ
สาวตัวจริงครับน่าจะแฟนเพลงอะไรนี้ครับผมก็น่าจะเข้าใจกันผิดนะครับ <laughs> น่าจะผิดหวังนะครับผมแต่ว่าก็ไม่มีอะไรกันครับผมไปถ่ายรายการก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ ได้คุยกันบ้างเดี๋ยวไม่ได้จีบกันแน่นอนครับครับผมน่าจะโอเค
ส่วนตัวฮาวเวิร์ดชอบผู้หญิงอย่างปอยไหมคะ
ก็เขาก็ทั้งสวยทั้งหุ่นดีนะครับผมก็ถ้าเป็นผู้หญิงน่าจะเป็นผู้หญิงที่ตรงสเปคนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้แบบรังเกียจเขาหรือว่าดูถูกเขาหรือว่าไม่ชอบเขาผมเห็นเขาสวยมากครับผมก็ ให้เกียรติเขาครับผมครับ
แล้วเมื่อไหร่จะมีตัวจริงสักทีคะฮาวเวิร์ด
มีตัวจริงอะครับผม
แฟน
ก็ยังค้นหาอยู่เหมือนเพลงนะเพลงผมนะฮะรักแท้อยู่ไหนนะครับผมค้นหารักแท้แค่ใครสักคนนะครับผม อย่าอยู่ที่ไหนนะแค่ใครสักคนมันอยู่แถวนี้นะครับนะฮะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดสำหรับผมมีอัลบั้มเต็มกับภาพยนตร์นะฮะก็ พักเรื่องนั้นไว้ก่อนครับผมโสดไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ เกิดสาวๆเขาแบบจะเข้ามาจีบอย่างเงี้ยแล้วเราให้สัมภาษณ์ว่าทำแต่งานอย่างเดียวได้ทำคือ
ได้ครับ ได้ครับผมก็ไม่ได้เป็นคนที่หยิ่งอะไรมากมายนะครับถ้าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันได้ตามสบายครับ
เห็นนะไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไร นี่เป็นไรร้องเพลงเขาอยู่เหรอเจ็บนี้เหมือนโดนอัดเหมือนโดนอัดรถปูอัดเลยเนี่ย
<laughs> รถปุกอ่ะ นี่สมัยก่อนเห็นไหมเขาบอกเราไม่ได้จีบ
ดีแล้วไม่จีบก็ดีแล้วพี่จะได้ไม่ต้องหึงอะไรพร่ำเพรื่อมากนัก
ใช่ไหม นี่กวาดทั้งสาวแท้สาวเทียมนะ
เอ้ยพี่โอเคพี่โอเคเพราะปอยเขาน่ารักจริงๆ
อันนี้นะ อ๋อนะคะอ่ะก็ต้องติดดูซิว่าใครเนี่ยสาวคนไหนจะมาคว้าหนุ่มฮาวเวิร์ดไปครองนี้นะ
แต่เมื่อกี้ดูฮาวเวิร์ดหน้ามันมากเลยนะครับช่างแต่งหน้าไปไหนเนี่ยนะครับวันก่อนไปออกรายการพี่ด้วยไอ้คนอวดผีโอ้ยออกมาหน้าซีดเลยหน้าซีดกับโดนคำถามนี้อีกโดนผีหลอก
มันร้อนทำไม ทำไม น่ากลัวใช่ไหม ก็ต้องติดตามชมมาถึงข่าวนี้กันดีกว่าค่ะช่วง Internews นั่นเองนะคะข้ามต่างแดนนะคะอ่ะข่าวนี้นะคะหลังจากที่ปล่อยฉากสุดท้ายไปเมื่อปี
ครับ
2003 ภาพยนตร์
ยังจำได้อีกเหรอหนังเรื่องอะไรเนี่ย
ตอนนั้นหนูนะดูดนมกระเตงกระเตงแม่อยู่เลยปี 2003 นะภาพยนตร์เรื่องแอคชั่นไซไฟปวดขมับ The Matrix คือดูแล้วมันเหมือนจะเป็นภาคจบไปแล้วนะแต่ล่าสุดนะคะเห็นพระเอกของเรื่องนะคะคีนูรีฟได้พูดกับสื่อว่ากำลังจะมีภาคต่อตามมาในไม่ช้า
ครับ จ้า ใช่นะครับก็มันเป็นหนังที่แบบว่าทำเงินนะเป็นร้อยเป็นพันล้านนะครับ
มหากาพย์สุดๆนี้
ในเวลาเดียวกันนะครับในนิตยสารชื่อดังนะครับนิตยสารที่เมืองนอกนะครับก็รายงานว่าสองพี่น้องนะครับใช้ชื่อว่าโอ้โหชื่ออะไรวะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ว่าชอร์สกี้ใช่ไหม
วาชอสกี้นะครับก็เป็นผู้กำกับเรื่องนี้ได้เขียนบทนะครับคน The Matrix ภาค 4 แล้วก็ภาค
ค่ะ
5 ไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ยังได้คีนูกลับมาเล่นเป็นนีโอสุดหล่อเหมือนเดิมด้วย
ว้า ว
และแน่นอนนะครับพิเศษไปกว่านั้นยังดึงตัวผู้กำกับที่ดังมากๆอย่างเจมส์คาเมรอนนะครับมาช่วยในเทคนิค
ค่ะ
3D หรือ 3 มิติ
ค่ะแต่เห็นบอกว่าข่าวลือนั้นนะคะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ยากมากค่ะเพราะว่าคีนูรีฟเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะคะกำลังฝึกซ้อมบทนะคะสำหรับหนังซามูไรเรื่อง
จ๋า ทำไมอ่ะ
Bill and Ted และอีกอย่างบทหนังเรื่อง The Matrix นี้นะคะผู้กำกับเนี่ยเขาได้ตั้งราคาไว้สูงมากถึง5 ล้านเหรียญ
โอ้โห
ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในบรรดาหนังทั้งหมดที่เคยทำมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากเลยที่จะกลับมาทำใหม่
ครับ แต่จริงๆแล้วบอกว่าอุ๊ยอะไรหนังเรื่อง
นะ
Bill and Ted จะมาสู้ไอ้ Matrix ได้ไงจริงๆถ้าเกิดว่าน้องเกิดทันเนี่ยนะครับคนที่อายุประมาณ30
ค่ะ
กว่าจะได้เคยได้ดูหนังเรื่อง Bill and Ted
สมัยก่อนใช่ไหม
เป็นหนังเรื่องแรกๆของคีนู
โอ้โห
ถ้าทางเขาจะเอากลับมาทำใหม่
ใช่ก็ต้องติดตามชมกันแล้วกันว่าจะมีภาคต่อไหมหรือว่ายังไงนะคะ
ครับ เอาละครับวันนี้นะครับหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับแต่ว่าท้ายเบรกของเราเรามีคลิปของเด็กเกาหลี
เฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง
เล่นกีตาร์เก่งมากเขาบอกว่าฝึกดนตรีมาตั้งแต่5 ขวบ
โอ้โหอย่างเงี้ยฝีมือต้องไม่ธรรมดาแน่เลยค่ะ
เก่งมากตอนนี้80 กว่าแล้วอายุนะครับ
ไม่ถึงเนี่ยอาจจะเป็นยังไงเราต้องไปชมคลิปท้ายรายการวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะใครที่อยากจะติดตามข่าวสารนะคะทั้งไทยและเทศนะคะ www.daradaily.com ค่ะ
ค่ะ ครับ เอาละครับขอบคุณด้วยแล้วกันนะสำหรับวุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้
เอนะคะแล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจาก Lady Bing ค่ะ Platinum ชั้น
ว้าว
1 ซอย 7 แล้วก็ Jessie Blueberry นะคะ Platinum ชั้น 4 ซอย 12 ค่ะ
วันนี้สินาและพี่กระจ้าไปแล้วครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ